รักนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณโตโน่นะคะ ไม่ดิวดิวเยอะไงเราเพิ่งแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่เป็นไรครับนั่นเหมือนกันครับ
ได้ คืองี้พี่ก็ช่วยงานบ้านพักฉุกเฉินมานานเนาะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่มาอยากให้รู้จักกับที่นี่แล้วก็ต้องขอบคุณที่
ครับ
พี่เกสก็เลือกหนูมาด้วยอ่าซึ่งอยากให้มาร่วมทำบุญร่วมกันในการที่ช่วยให้แคมเปญผู้หญิงของเราเกิดแล้วก็น้องๆเนี่ยเอาไปต่อได้เนาะ
ขอบคุณพี่เกรซครับ ครับ ครับ
ชีวิตต่อไป
ดีใจจริงๆครับ ดีใจจริงๆ เมื่อกี้ร้องเพลงก็ ก็ได้ก็ได้เห็นเห็นรอยยิ้มของทุกคนผมก็มีความสุขมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าโลกเราควรจะยิ้มกันเยอะๆครับ
พี่รู้สึกตั้งแต่ตูมตามนั่งจะถามพี่แล้วแหละว่าเป็นยังไงบ้างคือใส่ใจตั้งแต่เริ่มมาแล้วก็ตักอาหารอะไรเงี้ยเคยไปที่ไหนเราทำแบบนี้ไหม
ครับ ครับ ก็เป็นเอ่อเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยครับ ก็มีก็มีไปไปช่วยบ้างแต่แต่มาครั้งนี้เนี่ย ผมเข้าใจดีครับ เข้าใจดีมันเป็นเรื่องของ
วันนี้เคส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 พี่นกน้อยเพราะว่าเขาจะมีแบบตึกข้างบนอยู่ก็เลยลงมาไม่ครบก็เลยมีแค่บางส่วนก็เลยเดี๋ยวมาทานอาหารเพิ่มเติมจากที่เราเลี้ยงกันวันนี้เนาะแต่ก็ขอบคุณมาก
เรื่องของการช่วยเหลือ ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ สู้ๆนะครับ มีความสุขมากๆเด้อ
ๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
มา
บ๊ายบายครับ
อ่าถ่ายก่อนไหมคะถ่ายรูปก่อนเนาะอ่ะช็อตนึงแล้วเดี๋ยวกลับ
ได้ครับ